มึงเก็บเดสก์ท็อปให้ดีหน่อยได้ไหม ดูไม่ได้ฮะดูไม่ได้เลย นี่มันบ้านกูชัดๆ โอ้ยทำไมมึงไม่ทำให้มันดีๆตรงๆฮะ ก่อนปิดไม่ดูหรือไงวะ มันเป็นอะไรกัน มึงอยากโดนขวานจามเหรอ อยากโดนไหม ขวานไม่กี้อยู่เลยวะขวานเขามีซองให้จอดดีๆมึงเป็นอะไรมึงไปจอดขวางมึงเป็นอะไรมึงไม่สบายเหรอฮะมึงไม่สบายใช่ไหมเนี่ย อารมณ์เดียวก็เปิดปลากระป๋องเลยฮะ ตอนดึงเนี่ยเห็นแล้วนะว่ามันฉีกเนี่ยไอเราก็ เราฝืนว่ะเราฝืนสู้ดึงมันต่อเนี่ยหวังว่ามันจะกินเลนมาเลนใหญ่แล้วจะดึงแม่งหลุดอะ เหลือเสื้อ มึงแกะก่อนรีบเหรอรีบใช่ไหมเนี่ย โอ้โหที่หลังพาดมาที่ไหล่เลยฮะ อีกนิดเดียวพาดขึ้นไหล่เลยฮะแล้วมานั่งคุยกันนะ เหลือเสื้อ พอดีกว่าเดี๋ยวกูต่อยจอ หรือว่าเอ็ดยังไม่ตาย เอ็ดยังไม่ตายอะเหลือเชื่อ